แล้วโดนด้วยไงไม่เป็นไรครับเราเข้าเลย เอาตีหุ่นนะเราตีหุ่นนะไปสบายเลยนะเอาเฮ้ยยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ยเราเนี่ย มาตีต่อไม่รอแล้วนะ ถึง
私が私であるためでも。
เอาเรียบร้อยถึงนะอย่างเงี้ย เอาเรียบร้อยขอสวนนะขอสวนนะ
Welcome to Mobile Legends!
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม SarA9อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น Melissa นะครับผมหรือว่านักยิงนะแต่จะมาใน skin ของโนบาระนะครับผมในจูจูสึไคเซ็นนั่นเองนะครับผมโหตอนนี้ก็ กำลังเดือดเลยนะครับสำหรับโนบาระนะอย่างที่รู้ๆกันครับคือ ผมนี่เศร้าเลยนะผม
いつか会えたら、
อันนี้ก็สาวใครที่รู้นะก็
あの時言ってたお店、
ไม่น่าเลยนะครับ
連れてってね。
แต่ไม่เป็นไรครับในโนบาระใน Mobile Legends นะ
私が死んでも、
พี่แกก็ยังตึงอยู่นะ
私だけが生き残っても、明るい未来はなかったわ。
จะเอาว่าเราอะ ต้อง flick เปล่าต้อง flick เปล่า flick โอเคมันก็ต้องจ่ายกันบ้างแหละจริงอะ
私ってつくづく環境に恵まれないのね。
แต่นี่เจอป่าครับลาเซลอต เจอป่าลาเซลอตก็ได้อยู่นะ
スカウトされたらどうしよう。
เราต้องไล่ศัตรูซะหน่อยละ โอ้โหศัตรูไปได้นะตอนนี้คือไม่มีใครเคลียร์นะไม่มีใครแบบมาช่วยเขานะเราปล่อย
あの村にいたら私は死んだも同然。
creep ตีเลยนะ
我慢比べしよっか。
เราก็ตีไปครับ เรามีนี่อยู่แล้วตุ๊กตานะเป็นแบบ ตัวแทนนะ เอาเซน่าไม่มี skill กลับแล้วนั่นแหละ จะตันอย่างเดียวเลยดูทรง น่าจะตันได้อีกรอบนะครับเซน่า เอา
私、お腹減ると機嫌悪いの知ってる。
ยังไงเนี่ย เอาเรียบร้อยนะอย่างเงี้ย โอ้โห เกือบตายนะครับต้องยอมรับนะว่าต้นเกม damage เราไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ นี่เราปล่อย creep ตีเลย
私は強くなる。
ให้ creep ตีทองเราไปเลยนะครับ
そのためなら何だって。
เนี่ยถ้าศัตรูไม่มีใครมาช่วยนะครับเลนทองนะก็ปล่อย creep ตีไปเลยนะหมายถึงว่า creep เขานะ
スカウトされたらどうしよう。
ปล่อย creep เขาตี creep เราไปเลยนะ ประมาณนั้นเองนะครับเป็นการแบบว่าไม่ให้เขาได้ทองนะ
我慢比べしよっか。
เอาไงเพื่อน อันดัต <laughs> ทำแผนผมเสีย ผมอุตส่าห์กดเขาดูไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
呪いの気配。
ตอนนี้ตังเรานำอยู่นะก็ถือว่าโอเค ยังโอเคอยู่นะครับผม
あの村にいたら私は死んだも同然。
ตอนนี้เราขอออกรองเท้าเกาะนะอันนี้รองเท้าผมนี่จะออกแล้วแต่เกมเลยนะแบบ ไม่ตายตัวเลยนะครับ
いつか会えたら、あの時言ってたお店
โอ้โหแล้วมาไหม แล้วมาไง แล้วปลาไม่โดนไง <laughs> เอาจะแย่งเงินกันแล้ว แย่งทองกันแล้วนะครับ
つくづく環境に恵まれないの。
ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะแย่งทองกันนะผม แต่ต้องเกิดนี่แหละประเด็นโอ้โหเมื่อกี้ลาดไม่ได้เศร้าเลย ป้อมได้ไปกินนะฮะ <laughs> น่าจะมีฟิกแล้วมั้งเนี่ย
私は強くなる。
ไม่งั้นไม่กล้าเข้าขนาดนี้หรอกนะครับ
なんだって。
แต่เขาเคลียร์ creep ไม่หมดไง เอาเราไล่นะเราไล่นะ creep ตายอย่างเนี้ย ยังไม่ตายนะครับเอาโอเคเพื่อนให้ขนาดนี้แล้วเพื่อนอุตส่าห์เอามาป้อนให้ขนาดนี้ก็ต้องเอาสิครับ นี่ก็ซอยเลยเอาเงินฟรีไปในบ้านแล้ว เขาเรียกว่าป้อมนี่เงินหายไปเลยนะ เพื่อนเคลียร์ก่อน เดี๋ยวเรากลับเลนนะแยกย้ายกับเพื่อนก่อนนะ โลไม่จำเป็นต้องอยู่กับ carry อย่างเดียวนะครับก็สามารถเดิน
私が死んでも私だけが生き残っても
gank ได้ตามปกตินะ
明るい未来はなかったわ。
แค่แบบว่าตอนที่แบบว่าเราจะเอาอย่างเงี้ยเรามา gank กับเพื่อนเราก็ได้นะถ้าเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้นะครับผม
私、お腹減ると機嫌悪いの知ってた？
carry เราก็ต้องแบบมีทักษะแล้วก็มีเทคนิคในการยืนนะไม่งั้นก็คือเรียบร้อยนะครับ เนี่ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบเล่นกันแบบหนึ่งหนึ่งเงี้ยเป็นไม่ได้ก็เคลียร์ creep ไปเลยนะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่านั่งแบบว่ากัน creep ไม่ให้เขาตีอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะครับเพราะว่ามันเสี่ยงนะอย่างที่บอกว่า carry แบบเราต้องมีเทคนิคดูแลตัวเองนะครับผมไม่งั้นคือ
私が死んでも
โดนแบบล้วงโดนอะไรจบเลยนะ
私だけが生き残っても明るい未来はなかったわ。
และตายนี้เจอลาเซลอตด้วยให้เขาเคลียร์ wave ไปเลยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับ เนี่ยเพราะลาเซลอตเขาเล่น creep ได้นะ บอกเลยเล่น minion ชิวอะลาเซลอตอะ เอายังไง กะใจนี่ซะหน่อยกะจะลาดปูซะหน่อย ลาเซลอตเขาน่าจะเอาเต่าน่าจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่มีสิทธิ์สูงนะโอเคครับใช่ด้วยนะ เพื่อเราอาจจะปล่อยครับถ้าปล่อยก็คือปล่อยนะถ้าป่าเราปล่อยก็คือปล่อยนะ แล้วโดนซูมมาก่อน โดนซูมมา step นี้บอกเลยว่าอย่างเจ็บจี๊ด เอาไง
会えたら。
หมายถึงเราอาจจะเอายังไงกับไอ้นี่ดีเบียทิกดีนะฮะ ก็ต้องฟิกออกกันแหละเบียทิกก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ เอาเรียบร้อยเพื่อเรามาขนาดนี้ฮะ
ないのね。
ก็ตีไป ก็ตายอยู่แล้วนะครับมาขนาดนี้ก็เรียบร้อยดีครับ
あの村にいたら私は。
อันนี้เราเคลียร์ไปเลยนะ น่าจะได้ป้อมนะครับผมถ้าไม่มีใครมากันนะบน2นะครับเพิ่งเกิด1นะแล้วก็ตาย2นะ
私、お腹減ると
เรียบร้อยครับขอป้อมนี้เลยละกัน เบียทิกมาไม่ทันอยู่แล้วนะครับเพิ่งเกิด น่าจะเปลี่ยนอาวุธด้วยเมื่อกี้
強くなるんだ。そのためな
เอาลาสลอดว่าไงเพื่อน ตีฟรีนะ เราก็โดนเจ็บฟรีเหมือนกันนะ <laughs> เขาตีฟรีเราเจ็บฟรีนะครับ เอายังไง โอ้โหแล้วแดชสวน โอเค ถ้าแดชอย่างนั้นรอดนะครับผม
私が死んでも、私だけが生き残っても、明るい未来はなかった。
เอายังไงเนี่ยเราเนี่ยเข้ามาทำไมครับเนี่ย คือมันหิวขนาดนั้นเลยเซน่าปาตันได้คือมันต้องเอาใช่ไหม มันต้องแบบสักนิดสักหน่อย
私、お腹減ると機嫌悪いの知って。
เบทิกอยู่นี่นะครับ
呪いの気配。
เราเลี้ยงคีบไว้สักตัวนะเลี้ยงรถเข็นไว้สักตัวนะครับ ให้เขาถ้าจะเขามาเคลียร์ก็เดินมาลึกๆหน่อยนะแต่เราอยู่คนเดียวไง ประเด็นคือเราอยู่คนเดียวไง หลบก่อนเดี๋ยวมอสโคปานี่ skill 2ใส่
私は強く
อ้าวจะทางไหนอะจะทางไหนอะ
なら何だって。
โอ้โหแล้วโดนด้วยไง แล้วโดนด้วยไงไม่เป็นไรครับเราเข้าเลย เอาตีหุ่นนะเราตีหุ่นนะ บอกเลยนะเราตีตุ๊กตาคำสาปเลย ไม่ตีหรอกคนน่ะ <laughs> ตีไม่ถึง <laughs> ไม่ใช่ไม่ตีก็ต้องบอกว่าตีไม่ถึงนั่นเองนะครับผม
いつか会えたら、
เมลิซ่ามันอุตส่าห์แบบมีนี่ให้นะตุ๊กตาให้นะเราก็ตีตุ๊กตาเลยครับรออะไรนะ ขออีกป้อมเลยละกันเพื่อน ตอนนี้แบบรู้สึกแบบถ่ายป้อมแบบสบายๆเลยนะเอาเฮ้ยยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ยเราเนี่ย มาตีต่อไม่รอแล้วนะ ถึงแล้วมันถึงไง คือถ้ามันยังไม่ออกจาก skill 2นะครับมันก็ยังไปได้นะไอ
私が私を愛るためでも。
ตุ๊กตาคำสาปอะ เอาเรียบร้อยถึงนะอย่างเงี้ยโอ้โหมันไม่ถึงแล้วไงเขาฟิกไงมันเลยไม่ถึงไง และโดดจ้วงต่อยหนึ่งทีเรียบร้อยหลับ ไม่ต้องบรรยายให้มากนะครับหลับแน่นอน แล้วเราก็หลบได้อย่างสวยงาม เพื่อเราเข้าครับแต่เราแทงไม่เป็นไรเราแทงเรายืนไปเลยแล้วกัน กลายไปเวถึกซะงั้นครับเมื่อกี้ <laughs> ยืนชนเลย คาบ้านเลยเมื่อกี้ เอาเรียบร้อยขอสวนนะขอสวนนะโอเคเรียบร้อย ยังไม่ทันได้ขอเลยตายแล้วนะ <laughs> อยากจะสวนสักหนึ่งทีหนึ่ง step ไม่ทันแล้ว หลับไปก่อนแล้วพี่แก
にいたら私は死んだも同然。
เฮ้ยหลบ ตกใจหมดนะฮะ นึกว่าอะไรเลื้อยมาเอา skill 2เซเลน่า นี่ถ้าเซเลน่าปาตันโดนแบบแม่นๆนี่คือ
私は強くなるんだ。
ชูก็นั่นโอ้โหชูหลบอยู่นี่
そのためなら何だって。
ถ้าปาตันแม่นๆคือจบเลยนะ เอาไง แล้วเปลี่ยนคนปาดีกว่าเซน่าบอก
あの村にいたら私は死んだも同然。
โอ้โหแล้วเดินฉีกไปเลยนะ ไม่เดินขึ้นละฉีกไปเลยนะ เอาเรียบร้อยอย่างเงี้ย แต่เราได้ตีได้ทีละคนนะตอนนี้ อีกนิดเดียวโอเคครับสวยโอเดต โอ้โหอีกนิดเดียว
私、お腹減ると機嫌悪いの知ってた？
นี่คือถ้าเราตีถึงนี่คือจบเลยนะ
私が私であるためだ。
แบบเราเหมาบับม่วงมาแล้วไง
我慢比べしよっか。
ตีอีกทีโอ้โหไม่ถึงละให้ตายเถอะ เอาแล้วเซน่าอย่างเบาครับ ถ้าเขาไม่เกิดนะมันก็เลยเบามันก็ไม่แปลกนะครับผม
会えたら、あの時言ってたお店。
แต่มาจริงด้วยนะ เอาวะล่ะเข้ามาเลยมาดวลกันไปเลย
呪いの気配。
คือเราชิลอยู่แล้วนะ <laughs> คือเราชิลอยู่แล้วนะก็มาเลยดีกว่าไป อย่าไปเสียเวลาให้มาก
私が死んでも、私だけが生き残っても、明るい未来はなかったわ。
ป้อมระเบิดหมดยังเนี่ย โอเคครับระเบิดหมดแล้วนะ เราก็ดูเลือดคีบแบบชิวๆไปก่อน
どうしよう。
คือตอนนี้เราเป็นเหมือนแบบ last boss ไปแล้วนะครับ ถ้าเมซ่าเกิดนี่คือเรียบร้อย
私ってつくづく環境に恵まれないのね。
แล้วโดนไปด้วยไงประเด็นอะ แล้วมันดันโดนไง เอาปะล่ะเอาปะล่ะเราอะ มาจริงด้วยคนนี้ไม่ยอมลดละเลิก เขาเรียกว่ามาจริงตัวนี้มาจริง
我慢比べしよっか。
เอาขอตีนะโอ้โห ได้นะแต่เมื่อกี้ผมแบบน่าจะยืนชนป้อมไม่ไหวนะครับ ขอดูเลือดก่อนนะเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
私、お腹減ると機嫌悪いの知ってた？
เอาไงเอาไง เอาโดนตีฟรีนะครึ่งหลอดนะเมื่อกี้เรียบร้อยอันดัดปิดจ็อบ
環境に恵まれない。
อันนั้นเดี๋ยวพี่ปิดจ็อบให้ ตีชูก็ได้ตีใครก็ได้แถวเนี้ย โอ้โหแล้วขอบคุณมากที่ปาให้นะ ที่แกปาหลบป้อมให้เฉย โอ้โหอยากได้นะแต่เมื่อกี้โอ้โหไล่ไกลเกิน อันดัดพี่แกก็ไล่ไกลเกินไล่ไปนู่นเลยนะเมื่อกี้ มาดิสักทีไหม สักทีป่ะเราอะ ต้องสักทีแล้วล่ะมา แล้วมันไม่โดนไงตีเร็วๆก็จริงอะมันไม่โดนใครไง เราก็ไม่เข้านะ ถ้ามันเสียงมากก็ไม่เข้านะผม
私が死んでも、私だけが生き残っても、
ตอนนี้จะจบก็ยังจบไม่ได้นะ
明るい未来はなかったわ。
เตือนรวบมาอย่างนี้จังหวะอย่างสวยโอ้โหแล้วมาไม่ทันเนี่ย
会えたら、
แล้วยืนนิ่งๆเป็นไรเปล่าเพื่อน
あの時行ってたお店、
โอ้โห มันตามไม่ทันไง skill อะ คือถ้าเมื่อกี้เราลากตุ๊กตาไปได้นะครับมันก็จะไอ ตุ๊กตาคำสาปก็ยังติดอยู่นะก็ยังเชื่อมกับเซเรน่าอยู่นะครับผม ทำให้เรายังสามารถตีตุ๊กตาได้อยู่นะ แต่เมื่อกี้ไปไม่ทันไง ลากไปไม่ทันนะครับ น่าจะจบแล้วครับ GG นะ คือมันไม่ใครกันแล้วอ่ะ มันกันไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็กางโล่ไว้ก่อนเลยนะผมแล้วก็ตีนะ กางโล่ไว้แล้วก็ตีแล้วก็กดกันกายเป็นหนึ่ง step โดนระเบิดลงหัวเมื่อกี้เบียทิก กำลังยิงเลยนะผม ตอนนี้ก็ฆ่าไป16นะครับตาย0 assist 9นะก็ต้องบอกเลยว่าเมซ่านี่คือโอ้โหถ้าตีผ่านตุ๊กตานี่อย่างตึงนะ ทำ damage ไป 87,000นะผมแล้วก็แทงไป 53,000ตีป้อมไป 21,000โอ้โหทำไมตานี้ตีป้อมเยอะจังนะ ก็อย่างที่ว่าครับดันป้อมชิวมากตอนนี้ คือมันไม่ไหวไงเบียทิกมันยืนชนเราไม่ไหวด้วยนะครับเพราะไม่มีใครมาช่วยด้วยนะ และ damage เราก็นี่ยิ่งหูถ้าเกิดก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเมซ่าอย่างแรงนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเจอกัน